อย่างต้องปิดฝาหมดนะกลัวแมลงกลัวอะไร อืม กินไปเสเนี่ยแล้วกลัวอะไรล่ะ ตอนแรกทำไมไม่กลัวล่ะมากลัวอะไรตอนนี้ รับประทานไปเลย เอาเลยเอาเลยเนี่ยแม่ให้ไม่ต้องกลัวแล้วเอาเลยเอาเลยอ่ะให้ให้เนี่ยให้เอาเลย อยากกินก็กินไป แต่ที่เหลือจะให้ชายน้อยเขา เขาก็ใจอ่อนเรื่อยแหละบางทีโมโหเธอแป๊บๆเดี๋ยวฉันก็หาย เพราะฉันรักเธอไงความรักมันเป็นเหตุนะสังเกตได้ <laughs> เธอรู้ว่าฉันรักเธอเธอก็ทำผิดประจำเลย ทำเป็นไม่กินพอพอให้อ่ะ ตอนแรกถ้ารู้ตั้งแต่แรกนะฉันก็ได้กินไข่เนี่ยฉันไม่ได้กินเลยอ่ะ ฉันตักให้เธออยู่แล้วไข่แดงอ่ะเธอก็รู้อยู่ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน <laughs> แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินวอน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน <laughs> อย่างไรก็ดูย้อนหลังกันหน่อยนะคะคุณขา มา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 ดูไฮไลท์ให้หน่อย ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ <laughs> วันนี้วันนี้ไม่มีอะไรที่จะซีเรียสแล้ว <laughs> มีแต่ความสบายใจ เพราะมันผ่านกฎแล้ว แต่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิด <laughs> เกิดเพราะเราทำผิดพลาดเองอะสมัครไม่เป็น สมัครซ้ำซ้อน จะขอลงจาก stream เลยนะคะ กาแฟยังไม่หมดแต่ว่า มันร้อนค่ะตรงนี้ อยากจะเข้าไปนอนข้างใน <laughs> นอนพักผ่อนไหนไม่ได้นอนนอนเช้า <laughs> นั่งพักผ่อนแต่ถ้าทำคลิปต่อจริงๆก็ไม่ได้นอนหรอกวันวันหนึ่งเราไม่เคยได้นอน ทำกับข้าวแล้วก็ก็ไลฟ์สักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลินๆแต่ไม่ซีเรียสนะคะ ทำกับข้าวก็ไลฟ์สักหน่อยนึง ขอบคุณนะคะ มาดูก็ขอบคุณไม่ดูก็ขอบใจ <laughs> มั่นใจแล้วแล้วลองไปหากินหน่อยนะคะ มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง หัวใจ แน่นอนเท่าไรว่าคุณมั่นใจ รักจริง ปริญญาความรักนั้นจบหรือยัง สำหรับผู้หญิง ที่เหลือรักจริงหรือยังมีต่อ จึงเหมือนใจฉันเป็นสุดท้ายของคุณ เจอนะคุณเสียทียังมี สอบรอ ทำทานสักครั้งรักให้จริงจัง รักให้เพียงพอ อย่าคิดเขาครอแล้วจางห่างไป อย่าเอาคำหวาน ผ่านพระใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่จริงใจแท้ หรือแน่แก่ใจ คิดว่าปล่อยไป สักคน คุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือ มี แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล ทางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนปะปน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า นี่คือเพลงปิด ปิดอะไรนะปิด เดี๋ยวปิด stream นะคะเดี๋ยวเขาปิด stream นะ อย่าเอาคำหวาน